ครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหราครับนะ เข้ามากันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ครับตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID ราย AJTOP15 และ ID ราย AJTOP16 ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์กดไลฟ์ด้วยนะครับกดแชร์กดไลฟ์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับผม นะเข้ามากันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น ในรายการสหวิทยาโหราครับซึ่งมีผมอาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอ้นะดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม
<coughs> สวัสดีนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
นะผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมนะ เข้ามากันได้นะขอรับ นะถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์ด้วย นะ มาแล้วนะครับมีผู้แชร์เข้ามาแล้วหนึ่งคน ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวกลับมาตอบให้ครับกรุณากดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากใส่แว่นอีกอันหนึ่งละ
นะ
เพราะว่าโอ้ใส่แล้วจะมึนหัว แล้วปวดหัว
มาครับ
อันนี้มันต่างกันเป็นเลนส์แบบสั้นด้วยยาวด้วยงงๆหน่อยแต่ว่าดีกว่ามึนหัวนะ
เข้ามากันได้เลยนะครับนะกดแชร์ให้ด้วยครับนะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เข้ามากันได้ครับผมดูที่คำว่าสดตอนนี้นะ
ให้กดพบปักหมุดไหม
ใช่อาจารย์โอบพบแบบบุตรไปเลย กดแชร์ออกไป เอาโดนบล็อกไปแล้วแชร์ไม่ได้อะ
จริงป่ะ
จริงไม่โกหกหรอก อ้าวแชร์แล้วเม
คำถามเดี๋ยว
การงานดีไหมคะ การงานนะ มีปัญหาครับขึ้นแบบนี้ โบพ่อของลูกเขายังคิดจะกลับมา เป็นครอบครัวอีกไหมไพ่บอก
ทำไมทำไม่รอโอ้เลย
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับนะ
แชร์แล้วเมการงานดีไหมคะ
ก็บอกแล้วมีปัญหาครับชักดาบไปแล้ว
โบพ่อของลูกเขายังคิดที่จะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวอีกไหมคะ คิดนะคะ ถามว่าคิดไหมก็คือคิดนะคะ แชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะใน2วันนี้จะหาเงินทันไหมคะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีชื่อไม่ตอบนะ เพราะไม่มีชื่อ
ปุ๊กก้าเหรอ แบนมอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ชื่อไม่ตอบ
เนี ยมรัตน์นะคะ
ชื่ออะไรนะ
ปุ๊กก้า ปุ๊กค่ะ แชร์สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะปุ๊กค่ะใน2วันนี้จะหาเงินทันไหมคะ น่าจะได้จากผู้หญิงนะ วิค่ะการงานไม่มีแชร์นะคะ
ไม่มีผู้แชร์จบครับนะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ก็คือไม่ได้ตอบครับงั้นว่ากันง่ายๆนะ
แชร์ก่อนนะคะแชร์สาธารณะนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู2พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ สวัสดีไตรประสิทธิ์นะคะ แชร์มาหน้าเฟซแล้วยัง
แชร์ไปแล้ว นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม 5 นาทีอาจารย์ทอง
กดแชร์แล้วอ่ะ
แชร์แล้วค่ะหวาย40ใช่ไหม
วิ
วิเหรอ
มีผู้แชร์แล้ว
วิแชร์แล้วการงานที่ทำจะดีขึ้นไหมคะ
ม
ดีขึ้นค่ะเพื่อร่วมงานดีนะคะแชร์แล้วค่ะหวาย40จะเปลี่ยนชื่อนามสกุลที่เราคิดไว้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ี อันนี้มันต้องดูเป็นอักษรนะไม่ดูครับ
จริงๆมันต้องดูศาสตร์พวก ดูศาสตร์ของการวิเคราะห์ชื่อโดยตรงนะคะ
ต้องไปดูบท
มันต้องดูเลขศาสตร์มันต้องดูทักษะมันต้องดู
ไม่ดูครับอันนี้ผมไม่ดู
ตั้งดวงออกมาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ไพ่ยิปซีที่เสียงทายเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนจากในเรื่องของศาสตร์นั้นนะ
ครับ จึงไม่ดูเพราะว่ามันต้องมาดูบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีครับไม่ใช่เรื่องแบบถามเล่นครับนะ เพราะว่าชื่อถ้าคุณเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ให้อำนาจกับคุณหรือไม่มีเดชให้กับคุณหรือไม่มีสีให้กับคุณเนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเราไม่รู้นี่ว่าอักษรคุณเป็นอักษรอะไร ไป
แชร์แล้วครับยอดตอนนี้เขาคิดมากเรื่องของเราอยู่ไหมครับ ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยครับไม่มีอะไรให้คิดมากเลย เมตตามหานิยม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะกดแชร์ออกไป แชร์ไปอะไรที่มันเกิน
อืม
กว่าศาสตร์ไพ่ยิปซีผมจะไม่ตอบนะ
ปัชพรค่ะ คุณปัชพรเข้ามารับชมนะคะ
เมตตามหานิยม นะ โดยท่านอาจารย์โอ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
หนูมีหวังเข้าโรงเรียนที่อยากเข้าได้ไหมคะ ฟ่าง
ต้องอ่านหนังสือหนักกว่านี้ครับหนักกว่านี้
เข้าได้แต่ว่าต้องอ่านหนังสือหนักมากนะคะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ขอผ่านเลยนะครับ
แชร์แล้วน้ำผึ้ง คุณนาไม่มีผู้แชร์นะคะ ต้องแชร์ก่อนนะคะ
ไป
แชร์สาธารณะนะคะ แชร์แล้วน้ำผึ้งการเงินค่ะ
ก็ยังถือว่าหาเงินได้ครับเป็นไพ่8เหรียญนะครับนะทำงานหาเงินได้ นะ
ขยันทำงานแล้วได้เงินเยอะค่ะ แชร์แล้วค่ะการเงินนะคะ คุณอะไรคะชื่อ ปัชพรอะ
รอต่อไปครับเหมือนรอเงินครับ
เหมือนกับว่าลงทุนเอาไว้แล้วรอผลกำไรนะคะ หนูมีหวังคุณฟางคะฟางได้รับคำตอบแล้วเนาะ
ตอบไปแล้วเนาะ
ตอบไปแล้วเนาะว่าต้องอ่านหนังสือหนักมากนะคะ กว่าจะได้นะคะ
คือไม่ต้องถามซ้ำกันแล้วครับนี่เริ่มถามซ้ำกันแล้วเริ่มซ้ำแล้ว
แชร์แล้วค่ะการเงินค่ะปัด
นะ ถามตอบไปแล้วครับจบแล้วนะ <coughs> นะ ตอบไปแล้วนะครับนะจบแล้วนะกด
การเงินอาจจะมีการลงทุนลงแรงแล้วได้เงินผลกำไรรอผลกำไรขึ้นมานะคะ
ชื่ออ๋อนาไม่มีผู้แชร์ขอข้ามครับ อะไรที่ไม่แชร์ออกให้เราขอข้ามไปทั้งหมดนะครับนะอันนี้ก็ไม่มีผู้แชร์ขอข้ามครับใครไม่มีผู้แชร์
สวัสดี
นะใครไม่มีผู้แชร์ขอข้ามนะครับเพราะถือว่าไม่ได้คิดแชร์ออกให้ตั้งแต่แรกครับนะ
คุณปัดสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
ไปต่อครับ มาละ
แชร์แล้วค่ะพึ่งการเงินค่ะ พึ่งการเงิน
หาได้อยู่ครับ
ได้นะคะ ได้เงินนะคะ ความรักมีสถานะไหมคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
ถ้าไม่มีสถานะให้จะไม่ตอบนะครับเรื่องความรัก
ความรักมันกว้างมากเลยค่ะคุณมีแฟนหรือแต่งงานแล้วหรือโสดหรือไม่รู้เลย ไพ่ใบเดียวตอบแตกต่างกันมากเลยสามคำถามเอ้ยสามสถานะนี้นะคะแตกต่างกันเลยนะ
อืม
แชร์แล้วค่ะทิปตอนนี้มีผู้ชายที่เข้ามารักชอบเราจริงใจไหมคะ ไม่จริงใจ
ไม่ครับอืม
มาแบบมาหลอก หลอก
อืม
หวัง ไม่ดีหวังไม่ดีนะคะ
อ่ะ อืม
แชร์แล้วค่ะปู31ความรักกับพี่ก๊อฟเดือนพฤษภาจะติดต่อกลับมาง้อชัดเจนดีขึ้นไหมคะ
เราดูไม่ถึงพฤษภาครับนะดู 3 วันอ่ะดู3
ดู 3 วันเองนะคะ
วันนี้ยังไม่มีอะไรครับ
เงียบก่อนยังเงียบอยู่
อืม
แชร์แล้วค่ะกัสแฟนเงียบไปเขายัง รักเราอีกไหมมีโอกาสเลิกหรือเปล่าคะ
คือมันเป็นสองคำถามแฟนเงียบไป เอาเป็นว่าเขาจะกลับมาติดต่อคุณไหมแค่นี้นะยังไม่ติดต่อครับผมบอกแค่นี้นะแล้วไพ่มันแปลกๆนะ
เขาเป็นไพ่แบบ
เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนไว้อ่ะ
คุณเจ็บปวดใจนะคะ
อ่ะบอกได้แค่นี้
มีคนคุยอะไรอะ อะไรมาบอกมีคนคุยตรงนี้อะคะโจทย์คืออะไรอะ
ไม่รู้ครับ ข้ามไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับ
อยู่ๆมาบอกมีคนคุยอันนี้คือคุณ ถามไม่ครบนะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามมาในคอมเมนต์เดียวกันให้ครบนะคะไม่ใช่เราต้องย้อนกลับไปดูคุณอีกเหรอ
ไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจครับข้ามไปเลยครับนะ
คะ อะไรเนี่ยทำไมพิมพ์กระโดดอย่างเงี้ยคะ
งั้นปล่อยไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านทิ้งเลยผมทิ้งเลยนะผมทิ้งเลยเพราะว่าเลอะเทอะครับนะคือแทนที่จะพิมพ์ให้มันอยู่ในข้อเดียวแล้วเราถึงจะตอบเพราะว่าผมบอกแล้วผมตอบแค่หนึ่งใบแล้วหนึ่งคำถามนะ
คือคุณอย่าเอาสะดวกคุณสิ
เอาละเดี๋ยวผมจะออกแล้วนะหมดเวลาละ หมดเวลาแล้วจริงๆอ่ะ ไปแล้วครับนะเพราะว่าไม่เอาสะดวกผมไปแล้วครับนะ